สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับผมจากคลิปก่อนนะครับที่เราคุยกันไปว่าเรามีเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเราจะบริหารเงินยังไงคลิปนี้นะครับเราจะมาต่อยอดจากคลิปก่อนนะครับก็คือว่าการเอาเงินเก็บเงินออมเนี่ยไปลงทุนหรือใช้เครื่องมือต่างๆทำให้เงินออมเราที่เราเก็บไว้เนี่ยงอกเงยขึ้นมาให้เราเกิดความมั่งคั่งในอนาคตนะครับทำยังไงได้บ้างมีกี่วิธีคลิปนี้นะครับเราจะพาไปเจอกับกูรูอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อพี่แป้งจาก เค เค พี นะครับผม สวัสดีครับพี่แป้งคร
สวัสดีคั่ะปื้ม
บพี่แป้งวันนี้เรามีเรื่องคุยกันเยอะเลยนะแต่ก่อนอื่นเลยให้พี่แป้งแนะนำตัวกับคนทางบ้านก่อนนะครับ
ใช่เลย สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งนะคะ เกษราบำรุงล้นค่ะ ปัจจุบันเป็น Investment Advisor ค่ะ ของกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra ค่ะ ค่ะปลื้มพี่ว่าเราเข้าไปคุยกันข้างในดีกว่าไหมคะ เพราะว่าค่อนข้างจะหิวแล้ว
โอเค
แล้วก็
ได้เลย
มีเรื่องอื่นๆที่แบบเราต้องคุยกันเยอะเลยนะคะ
ได้เลยครับดีเลยไปครับ
ค่ะ
เอาละครับจากที่คราวก่อนนะครับเราพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการเงินนะครับการเก็บออมนะครับตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการทำยังไงให้เงินออมที่เราเก็บเนี่ยงอกเงยขึ้นมานะครับแล้วเรามีวิธีการยังไงบ้างที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะครับพี่แป้งมีวิธีแนะนำยังไงบ้างสำหรับคนที่อุ๊ยมีเงินเก็บแล้วบริหารเงินได้แล้วเนี่ยอยากให้เกิดความมั่งคั่งในชีวิตพร้อมที่จะทำให้เราแบบมีเงินตลอดเวลาตอนเราเกษียณไปแล้วหรือว่าบางคนอยากเกษียณไวเนี่ยมีวิธีแนะนำแบบไหนบ้างครับ
ต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนปัจจุบันเพิ่งจะเห็นว่ามีเยอะมากเลยถูกไหมคะ
เยอะมาก ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือการลงทุนมันดีกว่าในอดีตเยอะตรงที่ว่าสามารถเริ่มลงทุนได้ง่ายมีแอปพลิเคชันทุกวันนี้เปิดบัญชีออนไลน์เป็นไงคะ
อืม อืม อ่า ใช่ง่ายมาก
เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือมันจะมีตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูง
ครับ อืม
นะคะกลุ่มที่เป็นความเสี่ยงต่ำเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นพวกที่คล้ายๆสลากออมทรัพย์เป็นกองทุนตราสารหนี้เป็นพันธบัตรรัฐบาล
ครับ อือฮึ
แต่ก็แน่นอนว่า return ที่เขาให้เราเนี่ยก็จะน้อย
ก็น้อยด้วย
ส่วนใหญ่ก็จะสูงกว่า rate ดอกเบี้ยนโยบายของประเทศนั้นๆเนี่ยไม่เกิน
ครับ
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ส่วนกลุ่มความเสี่ยงสูงที่ว่าปื้มรู้จักอยู่แล้วแหละพวกหุ้นกองทุนถูกไหมคะ
ครับผม ได้ครับ
หรือแม้กระทั่งการลงทุนในไทยและต่างประเทศ
อืม
เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาในเทรนด์ช่วงนี้เยอะ หรือพวกสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเช่น Bitcoin อย่างเงี้ยค่ะ
คริปโตเคอเรนซีครับผม
คริปโตเคอเรนซีใช่ ทุกอย่างที่ว่ามาเป็นเครื่องมือหมดเลย
อืม
แต่ว่าเราจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรเนี่ยที่อยากให้ทุกคนดูถึงเรื่องความเหมาะสม ความเสี่ยงกับผลตอบแทนที่แต่ละคนยอมรับได้
อืม
และที่สำคัญคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้แค่หนึ่งเครื่องมือถูกไหมคะ เราสามารถ
หลายตะกร้าได้
ใช่
แชร์ความเสี่ยงคำถามที่สองอยากลงทุนให้ไปถึงหนึ่งล้านแรกให้ได้ไวๆหรืออยากไปล้านที่สองล้านที่สามเป็นไปได้ไหมทำได้เร็วๆไหมทำได้ยังไงบ้างครับ
เป็นไปได้ แต่ขอนิดนึงว่าการทำได้เร็วๆเนี่ยอาจจะไม่มีสูตรสำเร็จและไม่มีทางลัด
อา
นะคะเดี๋ยวพี่ชวนคุยเรื่องเป็นไปได้ก่อน
ครับ
เอ่อ พี่คิดว่าปื้มน่าจะเคยได้ยินกฎ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ
ครับ
มันเป็น magic number ในการเอามาคิดว่าถ้าวันนี้เรามีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
เราอยากรู้ว่าไอ้เงินก้อนนี้จะโตเป็นสองเท่าเนี่ยจะใช้เวลากี่ปี นะคะ
อืม
ซึ่งถ้าสมมติวันนี้พี่มีเงิน ห้าแสน บาท พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่จะทำ ห้าแสน ให้เป็น หนึ่งล้านบาท
อ่า
ต้องใช้เวลากี่ปีหากพี่เอาเงินก้อนนี้ไปฝากประจำ
ครับ อืม
ปัจจุปัจจุบันน่าจะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ประมาณนั้น
เจ็ดสิบสอง หารสอง ค่ะ
สามสิบหก
สามสิบหก ปีกว่าเงินก้อนนี้ของพี่จะกลายเป็นเงิน หนึ่งล้านบาท
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่เปลี่ยนเอาเงินก้อนเดียวกันเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ที่โตเฉลี่ยเฉลี่ยสักปีละ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปัจจุบันทำได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่พูดขึ้นมาลอยๆค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใน อินเด็กซ์ บางบางประเทศหรือว่าในหุ้นบางตัวโตเฉลี่ยเท่านี้จริงๆ
ครับ อืม
เจ็ดสิบสอง หาร สิบ จะเหลือเวลาเป็น หนึ่งล้านบาทแค่ เจ็ดปี
ก็เจ็ดปี
ถูกต้องค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่ง ปื้มมีบัตรเครดิตใช่ไหมคะ
มีครับผม
ในบัตรเครดิตเราจะมีสัญลักษณ์วีซ่าเนาะ
อ่า
อ่ะ ซึ่งหุ้นวีซ่าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งหรือว่าธุรกิจที่คล้ายกันเนี่ยใน ห้า ปีที่ผ่านมาโตโดยเฉลี่ยประมาณสักปีละ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืมโอ้เยอะนะ
ค่ะ เยอะค่ะ
เยอะ
เพราะถ้าลองนึกภาพว่าพี่เอาเงิน ห้าแสน บาท ไปลงในธุรกิจที่โตได้เท่านี้ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยปีละ
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อสักครู่จะกลายเป็นเงิน หนึ่งล้านบาทแค่เวลา สี่ ปีเท่านั้นค่ะ สี่ปีกว่าๆไวมาก
ไวมาก
สำหรับสูตรที่จะได้ล้านแรกเนี่ยพี่ขอสรุปว่ามันก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง อัตราผลตอบแทน
ครับ
สอง ระยะเวลา สาม เงินลงทุน
อืม
สาม อย่างนี้บวกกันนะคะ ถ้าการใช้เงินลงทุนมากขึ้นหรือผลตอบแทนมากขึ้นก็จะทำให้ระยะเวลาไปถึงล้านแรกเราเนี่ยน้อยลง
ครับ อืม
ในการลงทุนเนี่ยวินัยเวลาสำคัญมากๆ ไม่มีใครมีทางลัด ไม่มีสูตรสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยๆลงทุน ปื้มพอจะเล่าประสบการณ์ร้านแรกได้ไหมคะว่าร้านแรกของปื้มเนี่ยใช้วิธีไหนบ้าง
ตอนนั้นเป็นเด็กมากเริ่มตั้งแต่เริ่มแต่เด็กก็ฝากออมทรัพย์มามามันก็มีคุณพ่อทำให้ตั้งแต่เด็กแล้วแล้วพอเราขยับมาโตขึ้นอีกนิดนึงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฝากออมทรัพย์เนี่ยดอกเบี้ยมันก็จะต่ำหน่อยอ่ามันก็จะต่ำหน่อยทีนี้เราก็ขยับไปฝากประจำนี่ก็อีกเครื่องมือหนึ่ง
อืม อืม อ่ะดีขึ้นมาหน่อย
ฝากประจำเนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่ายังไม่พอผมก็เริ่มลงทุนในหุ้น
ค่ะ
เริ่มไปเปิดพอร์ตหุ้นเริ่มรู้ว่าโอ้ยหุ้นตัวนี้เป็นยังไงก็เริ่มจาก
อืม
ดี ซี เอ ก่อนไม่ต้องใส่เยอะนะเดือนนี้อาจจะเอาสักอุ้ยตอนนั้นเด็กก็ร้อยหุ้นก็ได้ร้อยหุ้นแต่เราร้อยหุ้นไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
อืม อืม อ่า
ทำไปตั้งแต่อายุยี่สิบผ่านไปสิบเดือนเรามีพันหุ้นถ้าเกิดว่าฐานรายได้เราขยับเราก็อาจจะเดือนละพันหุ้นไหมอ่าเราก็จะเดือนละพันหุ้นสิบเดือนเราก็จะมีหมื่นหุ้นแล้วเราทำอย่างเงี้ยมาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ยี่สิบอ่าไปเรื่อยๆมันคือการสะสมมันคือการใช้ระยะเวลาอย่างที่พี่แป้งบอกเลยกองทุนก็ลงลงแบบหลายๆตะกร้าแชร์แชร์กันเหมือนที่พี่แป้งบอกเลยครับแล้วก็ค่อยๆสะสมมา
อือหือ อืม ถ้าจะให้พี่สรุปเมื่อสักครู่อะค่ะเคสของปื้มเนี่ยการมีร้านแรกก็คือหนึ่งปื้มเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยถูกไหมคะสองคือปื้มเพิ่มเงินลงทุนตามรายได้ที่มากขึ้น่
อย่างน้อย ใช
แล้วสามก็คือปลื้มพยายามหาผลตอบแทนให้ได้สูงขึ้น
ครับพี่แป้งนะครับพี่แป้งเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้นน่ะที่ลงทุนครั้งแรกเนี่ยใช้เงินประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นเนี่ยการเริ่มลงทุนครั้งแรกของพี่เนื่องจากพี่ไม่มีเวลา
ครับ
พี่เลยใช้เครื่องมือเป็นกองทุนรวมหุ้นเข้ามาค่ะ
อืม
แล้วก็ตัดแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะในการใส่เข้าไป
อ่าเป็นวินัยเป็นวินัย
ใช่เป็นวินัยตัดทุกเดือน เพราะพี่ไม่มีเงินก้อนอยู่แล้ว กองทุนรวมที่พี่เลือก พี่เลือก Index Fund
อืม
ซึ่งก็เลือกเอาแบบใกล้ๆมือคือ Index บ้านเราเนี่ย เซ็ตห้าสิบ
ครับ
นะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเราอยู่ในประเทศนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นติดตามข่าวสารได้ง่ายพี่คิดว่าปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเครื่องมือที่ยอดฮิตสำหรับนักลงทุนใหม่ๆนะคะ
ครับ อ่า อย่างน้อย safe ใช่ไหมความเสี่ยงต่ำ
เงินลงทุนน้อยด้วยพี่เห็นบางเจ้าปัจจุบันเนี่ยเริ่มซื้อได้ตั้งแต่หนึ่งบาทเป็นต้นไปอ่ะเพราะนั้นเนี่ยเก็บวันละนิดวันละหน่อยได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีหลากหลาย
อืม
บางคนอาจจะไม่ได้ชอบ index บ้านเราอาจจะชอบเป็น
ครับ
world index เลยฉันเอาทั้งโลก
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
แล้วอย่างพี่แป้งเนี่ยครับลงทุนเนี่ยเคยพลาดบ้างไหม
โอ้ต้องบอกว่าทุกคนที่ลงทุนต้องเคยพลาดนะคะ
อ่าใช่ใช่
ถ้าไม่พลาดแปลกมากๆแม้กระทั่งนักลงทุนระดับโลกก็เคยพลาดถูกต้องค่ะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นประสบการณ์ของพี่เองการพลาดก็คือว่าการที่ศึกษาข้อมูลไม่ดีพอ
มืออาชีพนะต้องพลาดบ้าง อืม
เอาข้อมูลในอดีตมาตัดสินอย่างเดียว
อืม
วันนั้นเนี่ยคือพี่ไปเห็น index หนึ่งที่ต่างประเทศคือมันขึ้นมาเร็วมาก
ครับ ครับ
หนึ่งปีย้อนหลังบวกมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหฉันลงตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องลงตัวอื่นแล้ว
ครับ อ่า
ใส่เงินเข้าไปเลยด้วยความที่แบบขี้เกียจทำการบ้านด้วย
อ่านี่ไง
แล้วก็พลาดเพราะเราไม่ได้ศึกษาก่อนว่าของสิ่งนั้นเนี่ยวันนี้มันอยู่จุดไหนของวัฏจักรเศรษฐกิจ
ครับ
มันอาจจะเป็น peak cycle ไปแล้ว
อ่าพอเราเห็นว่าโอ้โหมันขึ้นเติบโตอยากอยากได้ซื้อเลย
ซื้อเลย อ่า อ่านั่นแหละค่ะ มันก็ดอยได้เหมือนกันนะคะ
อ่าอยากให้ พี่แป้งแนะนำหน่อยว่าเฮ้ยวัยช่วงวัยนี้นะควรจะมีเป้าหมายการลงทุนยังไงให้มันสอดคล้องกับช่วงอายุหรือว่ามีหลักคิดหรือว่าวิธีเลือกไหมครับเครื่องมือต่าง
อันดับแรกเราอาจจะดูก่อนว่าเราจะสร้างพอร์ตแบบไหนมันจะมีพอร์ตตามอายุค่ะ
ๆครับ
ในส่วนของช่วงเริ่มแรกนะคะเริ่มแรกเนี่ยก็คือวัยเริ่มทำงานเนาะ
เริ่มทำงาน
ขออนุญาตให้ คำจำกัดความของวัยเนี่ยคือคนอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปีแล้วกันประมาณเนี้ยยี่สิบ
อืม
สามสิบ
ครับ
พี่คิดว่าสัดส่วนที่เหมาะสมคือ เก้าสิบ สิบ
อืมอืม
เก้าสิบ เนี่ยก็คือส่วนที่รับความเสี่ยงได้เน้นสร้าง active return
อืม
ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยอาจจะพยายามลงอะไรที่เป็นเสี่ยงต่ำหน่อยเสี่ยงกลางหน่อยก็ได้นะคะส่วนพอร์ตถัดมาจะเป็นพอร์ตวัยที่เริ่มสร้างครอบครัวและสร้างความมั่งคั่งก็จะเป็นคนตั้งแต่อายุ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ ปี
อืม
ก็จะเห็นว่าเออเริ่มมีภาระเนาะเราก็ไม่สามารถจะเอาตัวเองไปเสี่ยง
อ่า
ได้ถูกไหมคะพี่ก็มองว่าสัก ห้าสิบ ห้าสิบ โอเคนะ
อ่าโอเค
ค่ะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงสินทรัพย์เสี่ยงไปอยู่แล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บไว้เป็นส่วนที่ปลอดภัยเป็นสภาพคล่องไม่ให้เงินต้นเราหายค่ะส่วนถัดไปก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเตรียมเกษียณ
อืม เตรียมเกษียณอ่า
อ่า ค่ะพอร์ตเนี้ยก็จะคนตั้งแต่อายุ สี่สิบ ถึงช่วง ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วแต่เนาะว่าเราเกษียณที่อายุเท่าไหร่
ครับ
ตรงนี้สัดส่วนก็จะเริ่มเป็น สามสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็คือว่ายังลงเสี่ยงอยู่ได้
อืม
แต่เจ็ดสิบ ต้องเริ่มเตรียมแล้วค่ะเตรียมเอาเงินก้อนนี้ไปใช้เพื่อการเกษียณของเราจริงๆ
เตรียมแล้ว อืม
นะคะ สุดท้ายก็คือพอร์ตที่เราเกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วต้องลองนึกภาพว่าเราไม่มีไม่มี income ส่วนอื่นเข้ามาเลย
อา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาเงินทั้งก้อนเราไปเสี่ยงคงไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้แล้ว
สัดส่วนมันจะกลับด้านกับวัยเริ่มทำงานก็คือเป็น
อืม
สิบ กับ เก้าสิบ จะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนของเราค่ะ
ที่จะเอาไปเสี่ยง
ถูกต้อง และอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงินเพื่อปกป้องเงินต้นนี้ไว้ ก็อาจจะชนะเงินเฟ้อได้นิดหน่อยอ่าเพื่อให้มันยังอยู่กับเราไปจนถึงเราสิ้นอายุขัย
อา
พอรู้สัดส่วนแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ถูกไหมคะว่าเครื่องมืออะไรที่จะมาตอบโจทย์สัดส่วนที่เราเซตกันไว้เมื่อสักครู่ตามช่วงวัยตามอายุ
อืม ที่เหมาะกับวัยเรา
ใช่
ถ้าเรามีเป้าหมายว่า โอ๊ย ตอนเราอายุมากขึ้นเนี่ย เราอยากจะอยู่แบบสวย ๆ อยากจะโสดสุขสบายเนี่ย
<chuckles>
แล้วก็เราอยากจะเกษียณไวเนี่ย
อืม
มีวิธีการที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ยังไงบ้าง?
ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายก็อยากจะถามกับทุกคนว่าคำว่าโสดสุขสบายสวยเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม ครับ
นึกภาพตัวเองตอนเกษียณหรือยัง
เป็นยังไง?
ลองหลับตานึกภาพเรานะวันที่เกษียณก่อนก็ได้ว่า
อืม
เราจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเราเป็นยังไง
เป็นยังไง?
ก็ยกตัวอย่างละกัน เช่นของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าตอนนี้พี่ใช้เงินเดือนละ สองหมื่นห้าพัน
อืม
สองหมื่นห้าพัน เนี่ยคิดว่าเกษียณแล้วก็ยังอยากใช้เท่าเดิมก่อนตอนเนี้ย
อืม
พี่ก็ลองเอาคร่าวๆค่ะ เอา สองหมื่นห้าพัน มาคูณชีวิตพี่ตั้งแต่วันที่พี่เกษียณจนถึงวันที่พี่สิ้นอายุขัย
ครับ อืม
อันเนี้ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุยกับหลายๆคนนะชอบชอบเขาเรียกว่าหลอกตัวเองอะว่าเอ้ยฉันจะไปเร็ว
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดถึงความเสี่ยงที่เราอะเงินหมดก่อน
อาก็คือคำนวณแล้ว
จากโลกนี้ไปด้วย
แต่ว่าอายุดันยืนไงเออ
ใช่ใช่ต้องบอกเนี่ยเจ็ดสิบไปแล้วแต่จริงๆเคยลองกลับไปดูหรือเปล่าว่าในครอบครัวเราอะค่ะเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยอายุขัยเขาอยู่ที่เท่าไหร่
ไม่พอ อืม
นะคะอย่าลืมบวกนวัตกรรมทางการแพทย์ทุกวันนี้ด้วยนะคะเพราะเนี่ยอะไรที่มันเข้ามาแล้วมันจะทำให้เราอายุยืนขึ้นเนี่ยจะเริ่มเห็นเรื่อยๆเราต้องเผื่อตรงนั้นด้วยอย่างพี่อ่ะพี่ก็ประเมินแล้วว่าโอเคพี่จะอาจจะอยู่ได้สุดๆเลยนะเก้าสิบอายุเก้าสิบ
อา อืม
แล้วพี่จะเกษียณสักอายุหกสิบ
ครับ
ตะเกียคิดว่าจะใช้เงินเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทพี่ก็คูณไปก่อนปีหนึ่งใช้เท่าไหร่แล้วก็ลองคูณโดยไม่ใส่เงินเฟ้อนะคะ
ครับ
คูณไปอีกสามสิบปี
อืม
ค่ะคิดแล้วเป็นเงินประมาณเก้าล้านบาทเยอะมากซึ่งเก้าล้านบาทเนี่ยโอ้ยังไม่บวกค่านู่นค่านี่ที่เราอาจจะอยากได้ตอน
อาใช่
ตอนตอนนู้นนะ
ยังไม่บวกเงินเฟ้อด้วยที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ ไม่บวกเงินเฟ้อ ค่ะมันก็วันนี้เป้าหมายของการที่อยากจะเกษียณแบบโสดสุขสบายหาตัวเลขมาก่อน
ครับ อา
ตัวเลขคือเท่าไหร่แล้วก็ค่อยคิดกลับมาว่าแล้ววันนี้จะต้องเริ่มลงทุนเท่าไหร่อย่างของพี่เมื่อกี้พี่ก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อถ้าพี่มีเงินเก้าล้านบาทตอนอายุหกสิบ
ครับ
วันนี้อย่างน้อยๆพี่ต้องลงทุนเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทจากอายุพี่ณปัจจุบัน
อืม
แล้วก็ใส่ return เข้าไปในพอร์ตให้ได้เฉลี่ยสัก เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้
อืม อันนี้ถามเผื่อคนทางบ้าน สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทุนเลย ยังไม่เคยอะไรเลย
ค่ะ
อายุประมาณ สามสิบ สามสิบห้าแล้วแหละ
อืม
จะเริ่มลงทุนตอนเนี้ยทันไหม?
ทัน ค่ะ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการลงทุน แต่อย่ารีรอ
อืม
เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเรารีรอเป็นวันที่เกษียณแล้วเพิ่งรู้สึกตัวได้ว่า อุ๊ย ได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่งเป็นเงินเพื่อการเกษียณ
อืม
แต่คำนวณแล้วอ้าวไม่พอ
อา
อันนั้นเนี่ยน่าเศร้า
มันจะยากใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ แต่วันนี้ สามสิบ สี่สิบ พี่คิดว่าเป็นไปได้ลงทุนได้ค่ะ
อืม
ก็ค่อยๆลงทุนอย่างเมื่อกี้ก็ได้ที่เป็นพอร์ต ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะก็ส่วนหนึ่งก็เรายังคงสามารถปกป้องความมั่งคั่งตัวเองได้
อืม
อีกส่วนหนึ่งต้องพยายามหา return แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีในตลาดณปัจจุบันที่เป็นเครื่องมือที่ถูกต้อง
อืม ครับ
ไม่มีทางลัด ไม่มีสูตรสำเร็จ
ครับ มีวิธียังไง มีหลักการยังไง หลักคิดยังไง หรือมีเครื่องมือตัวไหนไหมที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะรักษาวินัยในการลงทุนเอาไว้ได้
หลักๆ การสร้างวินัยการลงทุนพี่อยากให้นึกถึงหลักการ pay yourself first
อา
อ่า pay yourself first ที่หมายถึงว่าเราจ่ายให้ผู้หญิงคนนั้น ให้คนคนนั้น
อา ให้ตัวเรา
ตัวเรา
ในอนาคต
ในอนาคตคนนั้นที่จะเกษียณแบบสุขสบายนะคะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราจ่ายเช่นกาแฟอาหารหรือว่าเครื่องแต่งกายมันคือเปย์ให้คนคนนี้
อืม อา
ถูกไหมคะ
ณ ตอนปัจจุบันนี่
ณตอนนี้แต่อย่าลืมเปย์ให้คนคนนั้นในอนาคตด้วยก็คือการใส่เงินเข้าไปในพอร์ตเพื่อการเกษียณของเรานี่แหละค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งเครื่องมือหลักๆที่เขาใช้กันก็คือ ดี ซี เอ ดีซี
อา
เอ ย่อมาจาก Dollar Cost Average ก็คือตัดไปเลยทุกๆเดือนค่ะ
อะฮะ ครับ
ให้เงินกองทุนกองนั้นเนี่ย
อืม
โตเพื่อการเกษียณ
อืม
ซึ่งอาจะใช้เครื่องมืออะไรมันมีหลากหลายมากๆค่ะ ณ ปัจจุบันถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะยังไม่มีเวลาศึกษา พี่แนะนำให้ไปดูกองทุนรวมก่อนเพราะว่าเขาจะมีผู้จัดการกองทุนที่คอยลงทุนให้เรา
อืม ครับ
และใช้เงินลงทุนน้อย
อือฮึ
แต่ถ้าพอจะมีเวลาอย่างปลื้มอะค่ะ เป็นไปได้เจียดเวลาสักนิดนึงศึกษาข้อมูลเนาะ
อา
อ่ะก็จะสามารถเริ่มขยับไปลงทุนส่วนอื่นๆได้เช่นเดียวกัน
อืม
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ pay yourself ก่อนได้แล้ว
ได้แล้ววันนี้อย่างน้อยๆเปย์เพื่อเก็บก่อนนะ
อา
อ่ะแล้วเปย์ไปแล้วอ่ะต้องการเก็บเพื่อให้ได้ return เท่าไหร่ตามเป้าหมายก็ค่อยไปเลือกเครื่องไม้เครื่องมือให้มันตรงกับความต้องการของเรา
อา โอ้โฮ วันนี้ได้ความรู้ไปเยอะมาก ๆ ต้องขอบคุณพี่แป้งมากเลยที่สละเวลามา อย่าลืมนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าเลือกไม่ลงทุนอาจจะเสี่ยงกว่าในอนาคตก็ได้นะครับ และคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ เกิดจากความร่วมมือของ Thairath Money ร่วมกับกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra เรื่องเงินอย่าปล่อยให้รู้งี้